สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มารู้จักผักสลัด หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักสลัด รู้แต่ไอ้สลัดไอ้ผักกาดหอมอะไรอย่างเงี้ย แต่สลัดมีหลากหลายชนิดนะคะทุกคน อันนี้คือผักกาดแก้วค่ะ ลักษณะเขาก็จะห่อเหมือนกะหล่ำปีหลวมๆ ถ้าเป็นหน้าหนาวจะห่อแน่นกว่านี้ค่ะทุกคน อันนี้มันหน้าร้อนเนาะ หน้าฝน เนี่ยปลูกได้แค่นี้ก็ดีแล้วค่ะเนี่ย จะมีความกรอบกรุบกรับเหมือนกินน้ำแข็ง หรืออีกชื่อเขาก็จะเรียกไอ้ ไอซ์เบิร์กเหมือนชื่อเลยนี่ จะมีความกรุบกรอบถ้าทำสลัด กินจะอร่อยมาก จะมีความกรอบมากเลยค่ะทุกคน จะฉ่ำน้ำ มีความหวานด้วยค่ะ อันนี้หัวใหญ่มากเลยค่ะ อยู่ที่สายพันธุ์นะคะ เลือกสายพันธุ์ที่ดี ก็จะได้ผักที่ต้นใหญ่ นี่ค่ะทุกคน อันนี้เรายังยังไม่แกะข้างนอกออก เห็นไหมคะ สลัด อันนี้ผักกาด ผักกาดแก้วค่ะ สลัดห่อ เรียกได้หลายชื่อเลย เขาจะมีความกรอบ ทำสลัดอร่อยค่ะ ทำสลัด ทำ ทำอะไรอะ ทำ ทำกินได้หมด กินเป็นกับไอ้ลาบอะไรได้ อันนี้ก็ Red Oak Red Oak ก็ไว้ผสมเวลาทำสลัดสีสวยเนาะ มีรสชาติมีประโยชน์ อันนี้ก็จะเป็น Green Oak ค่ะ Green Oak ก็จะมีรสชาตินุ่มละมุนลิ้นเหมือนกัน มีความอันนี้ก็ผักกาดแก้ว อันนี้ก็จะเป็นคอสค่ะ คอสนี่ก็มีความอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง ฟังเสียงกรอบเขา กรอบมากเลยค่ะทุกคน คอสก็จะมีหลายสายพันธุ์เหมือนกัน จะใบสีเขียวเข้มหรือว่าจะสีขาว นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหอมอิตาลี ผักกาดหอมอิตาลี คล้ายๆกับคอสนะ แต่ใบเขาจะหยัก อันนี้เราจะทำสลัดอาหารสุขภาพ กรอบๆจ้า หน้าฝนปลูกได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะทุกคนเนาะ